เฮ็ดอีหยังพ่อใหญ่อูด โอ้ เบิ่งพี่น้องเฮ็ดหยังบุนี่ พ่นมัน พ่นดินให้เสาไฟฟ้า มันหลายเนาะ
เทวดาเทวดา
ฮะ
เอาเงี้ยเทวดา
เนี่ยเทวดาอีกแล้ว
เทวดาทางใดกินได้เบิด
โอ้ยแต่น้อยๆเนาะแม่เพิ่นให้ก้นเอาไปให้อันนั้นเป็ด เป็ดน้อย
เทวดา ใส่เดือนไปใส่เบ็ด
แล้วก็สิล่มทวนได้นั่น ดีได้นั่นได้กินเรื่อยบักพริก
เลยก็บ่
พูดแล้วมันแล้วมัน เออก็เห็นก็เก็บบอกแน่ โชคไปทั่วไปซอยกัน
เร็วมาเร็วเร็ว
เราบ่ยอมแพ้เมื่อวานเรา ได้ตัวหนึ่ง <laughs> เราก็เลยถอยบ่ได้แม่นบ่
บ่ได้ดูบ่ได้
สู้ไปเรื่อย
ต้องเห็นผล
ๆถอยบ่ได้
ต้องเห็นผลในที่นี่ เอาเงี้ยตะกะแตนมาผ่านได้เงี้ยบางอย่างดีเลยบ่ได้
เออ ถ้าสู่สาสายหมดพุ่นนะไปอันก้นพุ่น ใต้ต้นไม้พุ่น คือสิหลาย
นี่เลย
เสียวหลายปานนั้นติ
นี่มันคันพอ นั่นนั่น นั่นสองตัว
<laughs> พ่อใหญ่อุด
ตัวนี้กำลังกินพอดีดีเลย ในเดือนเขาก็กินดอกเขา
ใส่เดือนเป็นยา
เออ เขายังขาย หาตีกินหลายมันอืดมันอยากเลย
คนมันพี่น้อง เราพ่นดินให้ต้นบักขาม
นี่ขอเหล็กเลย
ต้นบักขามก็ต้นบักยมพ่นดินให้ เบิ้งบักแฟง หน่วยใหญ่แล้วบักแฟง คุณนายแล่นใส่รถเพิ่นแล่นใส่มอเตอร์ไซค์เขา เลยเห็นบ่เป็นจังไดเท่านี้ ถึงจับแล้ว ต้องผูกไว้ค่ะ ไปบ่ ไปนำพ่ออูดบ่ ฮะ ไปนำพ่ออูดบ่ เป็นหยังคือเสลออยู่เนาะ โอ้ย พ่อเพิ่นบ่ว่างเลยบ่ได้ไปมื้อนี้ อาแต่แม่ย่างแล้ว โอ้ย ผู้บ่าวจอย ผู้บ่าวจอย <laughs> อย่าไป อย่าไป ทอง บ่ต้องไป บ่ต้องไป ไปหยังนั่น แล่นก็บ่ไหวแล้ว ยังอยากแล่นไปอยู่ โอ้ย แซ่บ แซ่บบ่ แซ่บบ่อีหล่า แซ่บบ่ ฮะ แซ่บบ่ ทองเอ้ยทอง มา มา เอิ้นทองเร็ว ทองเอ้ยทอง โอ้ย ยามมื้อแลงค่ะ รถกะสิแล่นหลาย ทั้งรถทั้งช้าง ย่างออกกำลังกาย ได้ยิน ได้ยิน ได้ยินเสียงตังฮ้อง เอาแล้ว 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 มา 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 ทอง ตัง อย่า อย่า ทอง โอ้ย อิหยัง ฮะ มันเป็นจั่งใด ฮะ มันเป็นหยัง เป็นจั่งใด เออ เออ เครียดอีก มีเถียงอีก เป็นจั่งใด อยู่บ่ได้ติ นี่ นี่ ขี้ดื้อแฮง ใส่ล่ะ มีโชค มีชัย แล่นนำรถเขา แล่นออกหน้ารถเขาเทะเลอเทะเลอ ต้องขังแล้ว ต้องขังแล้ว บ่ได้แล้วเจ้า ดื้อแฮง เข้ากรงเลย ไป ไป ไปเลย ไป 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 เข้ากรง เข้ากรง ขี้ดื้อ ไปเข้ากรงเลยหมู่เจ้า แล่นใส่รถเขา มา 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 ไป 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 ย่างก็บ่ย่างเลย ไป <laughs> ไป ปูนเข้ากรงเลย นี่ นี่ ตัวเก่ง นั่น เหยียบตีนอีก อุ้มจัดการเลย อุ้ม จัดการเร็ว อ่านไปอีกแล้ว มีชัย มีโชค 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 ดื้อหลาย ก็เข้ามาแล้วก็กดแชร์ กดไลค์ เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวอุ้มบุญนะคะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ